สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ ในเช้าวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ ในเช้าวันนี้เราก็จะมา พูดถึงเรื่องของพ่อ แล้วก็พูดถึงว่าคุณพ่อที่ เป็นพ่อที่นิรันดร์เนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็สำคัญกับเราอย่างไง มีคนหนึ่งคนนะครับ เขาไปซื้อโทรศัพท์มือถือใน อ่า ประเทศตะวันออกกลางเนี่ย เขาก็ถูกถามข้อมูลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญชาติที่อยู่ แต่เมื่อพนักงานที่กำลังกรอกข้อมูลอยู่เนี่ย เขาก็ถามว่าคุณพ่อชื่ออะไร คนนี้เขาก็ตกใจแล้วก็สงสัยว่า เขาจะรู้ไปทำไม เพราะว่าในวัฒนธรรมของเขาที่เขาอยู่เนี่ย ชื่อของพ่อเขานั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ว่าที่นี่เองครับ ที่ตะวันออกกลางเนี่ย เขาจำเป็นต้องระบุตัวตน แล้วก็ แล้วก็บางบางที่เนี่ยต้องพูดถึงเรื่องวงตระกูลด้วย เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ วัฒนธรรมที่นี่ ชาวอิสราเอลก็เชื่อในความสำคัญของวงตระกูลเช่นเดียวกัน พวกเขาภูมิใจกับ อับราฮัมผู้เป็นต้นตระกูล และคิดว่าการเป็นส่วนหนึ่งของเชื้อสายอับราฮัมเนี่ย ทำให้พวกเขาเป็นลูกของพระเจ้า พวกเขาเข้าใจว่าต้นตระกูลที่เป็นมนุษย์เนี่ยมีความเชื่อมโยงกับครอบครัวฝ่ายวิญญาณ เวลาผ่านมานะครับหลายร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมานะครับ พระเยซูก็ได้พูดสนทนากับพวกชาวยิวและพระองค์ก็ได้ชี้ให้เห็นว่า พวกเขาคิดแบบนั้นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พวกเขาเรียกอับราฮัมว่าเป็นบรรพบุรุษก็จริง แต่ว่าอับราฮัมนั้นเป็นบรรพบุรุษฝ่ายโลกนี้ แต่ถ้าพวกเขาไม่รู้จักไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ย เชื่อ อ่าพระบิดาของพระเยซูที่ส่งมาเนี่ยพวกเขาก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวของพระเจ้า ครอบครัวของพระเจ้านั้น มาจากการที่เราเชื่อในพระองค์ และเราเป็นฐานะลูกของพระเจ้านะครับ ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองก็พูดชัดเจนบอกว่า ถ้าเราเชื่อ ใครก็ตามที่เชื่อนะครับ พระเจ้าก็ประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระองค์ ทุกวันนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเลือก ว่าเราจะเกิดครอบครัวฝ่ายไหน เราจะเกิดครอบครัวที่มีพ่อแบบไหนเราเลือกไม่ได้ มนุษย์เราเลือกไม่ได้แต่ว่าเราเลือกได้ว่าเราจะเป็น ส่วนหนึ่งของครอบครัวฝ่ายวิญญาณ แบบใด ถ้าเราเชื่อพระเจ้าเราก็เป็นลูกของพระเจ้าและเราก็เป็น ลูกที่มีสิทธิ ตาม ตามตามตามคุณพ่อนะครับ พี่น้องครับวันนี้เรามีคุณพ่อที่เป็นพระบิดานิรันดร์ เพราะว่าเราเชื่อในพระองค์ และเราได้ รู้ว่าพ่อที่เรามีอยู่ตอนนี้ที่เป็นพระเจ้าเนี่ย เป็นพ่อที่แสนแสนดีมากๆเลย แต่หลายครั้ง เรามีคุณพ่อที่แสนดีขนาดนี้นะครับเราก็ลืม คือเป็นภาพเดียวกันเมื่อเรามองในในฝ่ายมนุษย์เนี่ยก็เป็นภาพคล้ายๆกัน ในขณะที่เรามีพ่อบนโลกใบนี้เราก็ไม่ได้ทำสิ่งที่ดีพอเราไม่ได้ทำสิ่งที่ควรจะทำ และเราก็รู้สึกเสียดาย หลายๆคนก็รู้สึกเสียดายนะครับเมื่อคุณพ่อจากไปก็ไม่ได้ทำอะไร ตอนที่คุณพ่ออยู่เนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรให้ให้ท่านอย่างดี หรือแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าในการดูแลเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่เมื่อ หลายท่านสูญเสียไปเนี่ยสูญเสียคุณพ่อไปนะครับ ในมนุษย์เราก็จะ รู้สึก รู้สึกสูญเสีย แต่ว่าไม่ได้ใช่ตลอดไป เวลาผ่านไปผ่านไปเราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องคุณพ่อของเรา มากมายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า มนุษย์นั้นมีการจากมีการจากลากัน แต่ วันนี้ถ้าเราเชื่อในพระเจ้าและเราเป็นลูกของพระองค์เนี่ย เรามีพ่อ องค์หนึ่งที่ ไม่ได้จากเราไปไหนเลย ท่านอยู่กับเราแล้วก็ อยู่ ทุกที่ด้วย เรามีพ่อที่ คอยช่วยเหลือเรา ท่านอยู่กับเราแล้วก็เป็นพ่อที่วิเศษนะครับที่อัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยอำนาจแล้วก็เต็มไปด้วย ฤทธานุภาพ แต่แปลกว่า เมื่อเรามีพ่อเรามีพระเจ้าเนี่ยหลายครั้งเราก็ มี ชีวิต การกระทำเช่นเดียวกับการที่เราทำกับคุณพ่อฝ่ายฝ่ายฝ่ายร่างกายของเราฝ่ายโลกเนี่ย คือเราก็ไม่ได้สนใจพระองค์เราก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อคุณพ่อของเราเราไม่ได้เชื่อฟังหลายครั้งเราก็ไม่ได้เชื่อฟัง แล้วก็เราไม่ได้ทำตามคำสอน ที่พระเจ้าที่เป็นพ่อเนี่ยสอนเรา และเช้าวันนี้ก็เลยมาคิดถึงให้เราได้คิดถึงด้วยกันนะครับว่า เราวันนี้เรามีพ่อฝ่ายวิญญาณที่เป็นพระเจ้าที่ นิรันดร์ แล้วก็อยู่กับเราและเป็นเป็นคุณพ่อที่มีลูกเต็มไปหมดเลยนะครับ ลูกตรงนี้หมายถึงผู้เชื่อในพระเจ้าเนาะและเราก็เป็นครอบครัวใหญ่ และเรามีคุณพ่อองค์เดียวองค์เดียวกันท่านเดียวกัน วันนี้เราเราควรจะระลึกถึงคุณพ่อของเรา ไม่ใช่ให้เราไม่ใช่ให้เรา ตอบแทนท่านโดยโดยการทำ อะไรที่แบบเหมือนกับเราจะ ทดแทนบุญคุณนะครับแต่ให้เรา ให้เราเห็นภาพนี้บอกว่าให้เราซาบซึ้งในพระคุณ เมื่อเราซาบซึ้งและเรา ซาบซึ้งในพระคุณเนี่ยเราก็จะทำออกมาด้วย ด้วยใจของเรา ด้วยใจของเรานะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ด้วยการฝืน พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ ดี งามหลายๆด้านเลยนะครับพระองค์เป็นพระเจ้าที่ทั้งเมตตาเป็นพ่อที่เมตตาแล้วก็เป็นพ่อแห่งการหนุนใจ วันนี้นะครับ เป็นวันพ่อก็ขอให้เราระลึกถึงทั้งถ้าเรายังมีพ่อที่ยังอยู่เนี่ยก็ขอให้เราระลึกถึงท่านแล้วก็ ดูแลท่าน พูดคุยใช้เวลา ใช้เวลาเพราะเรารู้ว่าในฝ่ายโลกเนี่ยมีเวลาจำกัด ก็ขอให้เราใช้เวลา คุยกับท่านดูแลท่าน ให้อย่างเต็มที่ และเราจะไม่ รู้สึกเสียดาย เมื่อวันนั้นมาถึงนะครับเมื่อท่านจะต้องจากเราไป ให้เรารู้ว่าเราทำเต็มที่และเราใช้เวลาอย่างคุ้มค่าเมื่อขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ และถ้าท่านใดไม่มีคุณพ่อแล้วในฝ่ายโลกนี้ และท่านได้รู้จักพระเจ้าและเราทั้งหลายได้เชื่อในพระองค์เนี่ยใครก็ตามที่เชื่อในพระเจ้า ก็ขอให้เรารู้ว่าเรามีพระบิดานิรันดร์ อีกท่านหนึ่งนะครับที่เราต้องที่เราที่เราต้อง ปฏิบัติรับใช้แล้วก็เชื่อฟังท่าน แล้วก็นมัสการท่าน เชื่อฟังนมัสการแล้วก็ติดสนิทกับกับกับบิดาของเราที่เป็นพระเจ้าเนี่ย เพื่อเราจะได้ รับพระพรแล้วก็เราจะได้รับการอวยพรและเราจะได้มีชีวิตที่ถวายเกียรติ แด่คุณพ่อของเรา อีกทั้งเราสามารถประกาศ เรื่องราวของคุณพ่อของเราให้กับคนอื่นได้ด้วย ใน วันพ่อนี้ก็อยากจะให้เราระลึกถึงแล้วก็มีชีวิต ถ้าถ้าท่านใดนะครับ ลืมคุณพ่อที่เป็นพระบิดานิรันดร์ไปแล้วก็ขอให้เรากลับมา กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมา หาพ่อที่เป็นพระเจ้า ที่เป็นพ่อที่ดีนะครับแล้วก็เป็นพ่อที่พร้อมจะให้อภัยเราเสมอด้วยกลับมานะครับแล้วก็มา ติดสนิท มารักพระองค์มารักคุณพ่อของเราที่เป็นพระเจ้านิรันดร์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเรานะครับในเช้าวันนี้ เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระบิดานิรันดร์ที่ ให้กับเราเมื่อเราได้เชื่อในพระองค์ฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้านั้นไม่ได้ไม่ได้มาด้วยกำลังของเราแต่มาด้วยความเชื่อและมีมาด้วยพระคุณของพระเจ้า ที่ให้กับเรา ทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ที่ยอมรับพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะระลึกถึงว่าเรามีพระบิดาที่เป็นพระเจ้าที่นิรันดร์ที่ไม่ได้หายไปแล้วก็ที่ไม่ได้ จากเราไปได้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเพื่อเราจะได้มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อเราจะได้มีชีวิตที่เชื่อฟังพระองค์แล้วก็ซาบซึ้งในความรักของ พระเจ้าที่เป็นพระบิดาของเราด้วยขอฝากเราทั้งหลายทุกๆคนที่เราจะมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าแล้วก็เติบโตในทางของพระองค์ มีชีวิตที่ประกาศถึงเรื่องราวของความรักของพระเจ้าให้คนมากมาย เพื่อเขาทั้งหลายจะได้รู้แล้วก็ได้ซาบซึ้งได้มาถึงความรักของพระเจ้าที่เป็นพระบิดาของเราด้วย เราฝากเราทั้งหลายทุกคนไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ